สวัสดีครับวันนี้พามาดูสวน ผสมผสานนะครับ นะปลูกทั้งผลไม้ทั้ง พืช สำหรับใช้รับประทานนะครับ นะ วันนี้อยู่ที่ บ้านนาซีดา อำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ นี่เป็นต้นทุเรียนนะครับ ก็จะมี มะม่วงมีลิ้นจี่ ครับมีกระท้อนนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับปลูกไว้หลายอย่าง ทุเรียนนะครับวิธีปลูกก็คือ จะขุดพูนดินขึ้นมานะครับ แล้วก็ปลูก ไม่ให้มันถม โคนต้นนะครับเดี๋ยวกลัวรากเน่านะครับ อันนี้ต้น ดอกกระเจียวนะครับดอกกระเจียว มะม่วงแอปเปิลนะครับ อาร์ ทู อี ทู ก็จะมี นะครับ กระเจียวหวานครับ นี่ก็ทุเรียนนะครับปลูกไว้หนึ่งปีกว่า ต้นผักหวาน นะครับ นี่ต้นเงาะ นี่จะเป็นฝรั่งกิมจู นี่ ต้นทุเรียนนะครับต้นทุเรียนต้นนี้ อายุก็ปีกว่าเหมือนกัน ต้นนี้ก็ติดดอกแล้วนะครับ ต้นเงาะ อันนี้ต้นผักหวาน นะครับ ผักหวานปลูกมา สี่ปีนะครับ